พี่เก๋คะ อย่างเจ้าเถาวัลย์ที่เราเห็นเนี่ยค่ะกว่าที่เราจะได้มาแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เราต้องผ่านขั้นตอนยังไงบ้างอะคะ
อ๋อ ไม่ ไม่ง่ายเลยค่ะ กว่าจะได้แต่ละเส้นเนี่ย เพราะว่าตัวเนี้ย อ่า เราต้องเข้าไปในพื้นที่ อาจจะทั้ง ทั้งป่าไร่นาป่าสวนทั่วไปนะคะ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เฉพาะป่าแล้ว คือเถาวัลย์เนี่ยมันเป็นวัชพืชชนิดหนึ่ง มันจะขึ้นไปพันต้นไม้ไปคุม อ่า ข้างบนอะไรเงี้ย คือถ้าไปพันต้นไม้เนี่ย ต้นไม้ตายได้
ค่ะ
ถ้าขึ้นไปข้างบนปั๊บ อ่า คุมต้นไม้ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ ไม่สามารถผลิตพืชผลให้สัตว์ป่าได้กินได้อย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมีการนำไอ้ตัววัชพืชตัวเนี้ยมาสร้างมูลค่า โดยที่ให้คนในชุมชนใกล้ป่าเนี่ย รู้จักเรียนรู้ว่า เฮ้ย ถ้าคุณจะ อ่า อยากมีอาชีพ คุณไม่ต้องไปตัดต้นไม้ทำฟืนขายนะ คุณไม่ต้องเผาป่าไปหาของป่า คุณอนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ไว้เพื่อปลูกเถาวัลย์ขาย เราก็เข้าไปกับทางป่าไม้อะค่ะ เข้าไปสอนว่า อ่า ตัวนี้นะเถาวัลย์ตัวนี้นะ ที่ตัวที่เราใช้นะ แล้วก็ อ่า ไปปลูกกัน ปลูกเถาวัลย์ แล้วก็ อนุรักษ์ต้นไม้ไว้นะ เพื่อปลูกเถาวัลย์แล้วเอามาขายให้เรา อ่า ก็เป็นการสร้างรายได้ให้คนในชุมชนใกล้ป่าด้วย แล้วอนุรักษ์ป่าไปในตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอได้ตัวนี้มาปุ๊บเนี่ย อ่า เขาจะเป็นกลุ่มๆ เขาก็เอาไปต้มปอกเปลือกออกมาเป็นทีละเส้น แล้วก็เสร็จแล้วถึงก็จะอ่านำมาส่งให้เราในโรงงาน
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเถาวัลย์เนี่ยค่ะ มันมีสายพันธุ์เฉพาะไหมคะที่จะใช้ได้อะค่ะ
ใช่ค่ะ อ่า เถาวัลย์เนี่ยจริงๆมันมีเป็นพันชนิด บางชนิดเนี่ยเหนียวที่เปลือก บางชนิดเหนียวที่ไส้ อย่างของเราที่เรามาใช้เนี่ยเป็นการ อ่า ที่มันเหนียวที่ไส้ ดังนั้นก็จะมีการต้มแล้วปอกเปลือกออกก่อน แล้วเอาไส้ตัวนี้มาใช้งาน
ต้นหนึ่งของเถาวัลย์เนี่ยค่ะพี่เราใช้ส่วนไหนยังไงบ้างคะ
อ่า จริงๆเรา เราพยายามใช้ทุกส่วน ตั้งแต่คือตั้งแต่โคนต้นนะคะ อ่า ตั้งแต่โคนจนปลายเนี่ยคือโคนเนี่ยเขาจะใหญ่และปลายเขาจะเล็ก แต่บางทีการที่เราจะ เอ๊ะ ตัดเอาช่วงใดช่วงหนึ่งมาใช้ เราจะไปทิ้งอีก อีกช่วงหนึ่งมันก็เสียดาย แล้วแบบ ทำยังไงก็คือเป็นการออกแบบดีไซน์ผลิตภัณฑ์ให้ทำยังไงก็ได้ให้เราใช้ ใช้วัสดุธรรมชาติที่เราเอามาใช้เนี่ยให้มันเกิด คุ้มค่าเกิดประโยชน์ที่สุด ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่มีการตัดทิ้งเลย เราจะเอามาใช้ตั้งแต่โอเคอะไซส์นี้เราไปทำเป็นอะไรได้อะผสมผสานบางทีหนึ่งผลิตภัณฑ์อาจจะมีการใช้ตัวเถาวัลย์เนี่ยหลายๆชนิดในในหนึ่งผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ้าว